จานัว เอากินหญ้ากินหญ้า จานัว ร้อนไหมลูก ร้อนไหม ร้อนไหมนั่งลงค่ะ ไถเถอทำไมเนี่ย ไถทำไมคะ จานัวไถทำไมคะ พอได้ยินเสียงก็วิ่งมาหาเลยเก่งจังเลย ชานัว จานัวเก่งจังเลย จานัว จานัว หนูเก่งมากเลยลูก ได้ยินเสียงวิ่งมาเลย <laughs> หนูจะไปไหน เอ้ย เราจะอ้อนทำไมนั้น เอาไถเข้าไปไถเข้าไปมันร้อนนะลูก มันร้อนนะลูก ร้อนไหมลูก ร้อนไหมคะ จานัวร้อนไหมคะ ร้อนไหมคะ โอ้ยนอนลงนอนลงดูค่ะดูค่ะดูทำตัวโอ้โหโก่งก้น ฮะโอ้โห โอ้โห อ๋อ จานัวคนสวย มันร้อนมากเลย <coughs> ร้อนดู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 ไม่รู้จะเอาท่าไหนละเรา คิดถึงเหรอ คิดถึงเหรอจานัว คิดถึงเหรอคะ จานัว คิดถึงเหรอคะ <laughs> เอาโอ้ยนอนที่เท้า โอ้โห โอ้โหดูค่ะ อ้อน อ้อนเหรอจานัวอ้อนเหรอ แล้วมานอนที่เท้าเขาอ่ะ จานัวคะ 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 จานัวขออ้อนหน่อยค่ะ จานัวก็อยากอ้อนนะคะ จานัว ดูค่ะ <laughs> ดูค่ะอยากอ้อนค่ะ อยากอ้อนค่ะอยากให้จับ ค่ะ อยากให้จับเหรอ ไถเข้าไปไถเข้าไปขนหลุดหมดแล้วนะที่หน้าหนูไถไปไถมา หนูไถไปไถมาขนที่หน้าหลุดหมดแล้วอ่ะขนคิ้วอ่ะเห็นไหม ไม่รู้จะเอาท่าไหน เอาค่ะ เอาค่ะ เอาท่าไหนคะ ท่าไหนคะเอาสักท่าหนึ่งค่ะ ดูค่ะขออ้อนค่ะ น้องขออ้อนค่ะ น้องขออ้อนค่ะ <laughs> อะไรคะ <laughs> อะไรคะ หืม อะไรคะน้องชานัว น้องชานัวอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนู้นก็มีน้องพิงกี้ค่ะใช่ไหม เสียงใคร เสียงกล้วยไหม กลัวกล้วยไหม กลัวกล้วยไล่ไหม กลัวกล้วยไล่ ชานัว เนี่ยหนูนอนลงเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ไม่รู้เอาท่าไหนดี ไถก็ไป ไถก็ไป ไปแล้วนะจานัว นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บผักหวานกันนะคะดูยอดผักหวานของเรา นี่ค่ะดูนะ โอ้โหยอดเต็มเลย เดี๋ยวเรามาเก็บตอนเย็นค่ะนี่ค่ะ โอ้โหน่าเก็บมาก ดูยอดผักหวานค่ะน่าเก็บมากเลย เดี๋ยวเก็บตอนเย็น ตอนนี้มันร้อนอยู่ โอ้โห นี่ค่ะไม่ได้เก็บ หลายวันโอ้โหยอดงามมาก ยอดงามงาม เต็มเลยค่ะนี่ ผักหวานเรา เต็มเลย โอ้ยยอดอ่อนอ่อนโอ้ย ยอดอ่อนอ่อน เต็มป่าเลย เต็มป่าเลยโอ้ยเจ็บแขน ดูค่ะยอดอ่อนมากเลย จานนัวก็อยู่ตรงนี้ละค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ไปแล้วนะจานัวมันร้อน ตัวเหนียว โอ้ย ไปนั่งตรงนั้นล่ะคะ ใช่แล้วคนสวย คนสวย ไอ้จานัว ไอ้จานัว จะมาอ้อนที่ขาอีกอ่ะ จานัว อ้อนที่ขาเหรอ มาเร็ว ตรงนี้ดีกว่าไม่ร้อนมากจานัวมันร้อนนะลูก ไปดูซิ โบโบเอาแกลบมาทำอะไร เราสีข้าวไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนี่ค่ะ มีแกลบมาใส่ต้นไม้ หมักปุ๋ยไว้ นี่ค่ะชานัวจะเข้าไปใช่ไหมคะ หนูก็ตามไปทุกที่เลยเนาะ นี่ค่ะ หมักไว้ปลูกต้นไม้ค่ะ ข้าวโพดเราหมดแล้ว ใช่ไหมชานัว ข้าวโพดหมดแล้ว ไปมันร้อน เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวจะได้ห่อฝรั่งอีกมีฝรั่ง ชานัว มันร้อนดูชานัวตามไม่หยุดเลย ชานัวตามไม่หยุดเลย ชานัวตามไม่หยุดเลย มันร้อนนะชานัว โอ้โหต้นอ้อยเรา ดูลำใหญ่ใหญ่ ไปแล้วใช่ไหม?